ร้องเพลง ต่อพระศิลา ต่อหน้าพระพักตร์พระองค์ ยาเวห์ผู้ทรงยิ่งใหญ่ ไกล <laughs> ยกพระองค์ขึ้นสู่ เหนือน้ำใด มอบถวายชีวิต มอบทั้งหมดหัวใจ ในนามเดียว นามพระเยซู เดียว นามพระเยซู เหนือน้ำเดียว นามพระเยซู เมื่อฝนเทลงมา ทุกที่ในบริเวณนั้นก็ได้รับน้ำฝนจนหมด ลูกขอน้ำฝนของพระเจ้าเทลงมาในแผ่นดินของคริสตจักรแห่งนี้ เพื่อที่คนที่อยู่ในบริเวณเดียวกัน ที่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน จะได้รับน้ำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ มันแตกต่างอย่างมากระหว่างผู้ที่ได้รับการเจิมและผู้ที่ไม่ได้รับการเจิม เมื่อเรายืนอยู่ในการเจิมของพระองค์เมื่อเรายินยอมต่อพระองค์ทุกวัน สิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นทุกวัน ฉันเธอ ยอมเธอใจข้า วางลงที่พระบาท ยอมจำนนทุกอย่าง ไม่ขอเก็บสิ่งใดไว้ ยอมพระองค์ มอบทุกสิ่ง ที่ข้ามี มอบเอาไว้ที่แทบ พระบาท ยอมจำนน ยอมทุกสิ่ง ทุกสิ่งความฝัน ความหวังใจ ขอวางไว้ที่หน้าพระบัลลังก์ เพื่อวันหนึ่งจะ รับ รางวัล ขอใจข้า มอบไว้ ให้พระองค์ทั้งหมดที่มี ไม่ขอเก็บสิ่งใดเอาไว้ในใจ อีกเลย ขอบคุณพระเจ้า Jesus Hallelujah ความดูดีเป็นเรื่องจอมปลอม แต่ผู้หญิงที่ฟูมฟายเอาน้ำตาเช็ดพระบาทพระเยซูนั่นแหละ คือการนมัสการพระองค์ เธอเอาสิ่งที่สูงที่สุดบนศีรษะของเธอ เช็ดแทบพระบาทของพระเยซู เธอเช็ดในภาษาเดิมคือเช็ดไปเรื่อยๆไม่หยุดร้องไห้แล้วร้องไห้อีก และผมเธอก็เช็ดเท้าพระเยซูไม่หยุด พระองค์เจ้าข้าพระองค์เจ้าข้าข้าพระองค์เป็นคนบาป ลูกขอมอบทุกสิ่งแด่พระองค์ เธอก็ร้องไห้อีกแล้วก็เช็ดเท้าพระองค์อีก เช็ดเท้าพระองค์ไม่หยุด เช็ดเท้าพระองค์ไม่หยุด <laughs> ไม่ว่าท่านจะเคยทำสิ่งชั่วร้ายขนาดไหนมา พระเจ้ารักท่าน ไม่ว่าท่านจะเคยผิดพลาดอะไรมาในชีวิต ท่านเคยทำแท้ง ร่วมประเวณี ท่านจะเคยขายบริการ ท่านจะเคยฆ่าคนตาย ท่านจะเคยติดคุก ผมอยากจะบอกท่านว่า พระเจ้ารักท่าน พระองค์รักท่านจริงๆ <laughs> คริสตจักรคือสถานที่แห่งการเช็ดเท้าพระเยซู พระองค์ต้องการ ของเหลวที่เรียกว่าน้ำตา หยดไปที่พระบาท และพระองค์ต้องการผ้าเช็ดก็คือศีรษะหรือผมของท่าน ใจขอบคุณและสำนึกไม่เคยหยุด เหมือนผู้หญิงคนนี้ที่เช็ดเท้าพระเยซูและไม่หยุด ท่านลืมไปหรือเปล่าว่าท่านมาทำไมที่นี่ ท่านมาเพราะพระเจ้ารักท่าน และพระองค์มีแผนการที่ดีสำหรับท่าน ไม่ใช่แผนการเพื่อทุกขภาพ แต่เพื่อสวัสดิภาพและความหวังใจ สรรเสริญพระองค์ <laughs> ขอบคุณพระองค์ เข้ามาใกล้บัลลังก์ของพระองค์ ข้าเข้ามาได้ โดยพระคุณของพระองค์ ราชาผู้ครอบครองปกป้องข้าไว้ ในอ้อมพระหัตถ์ น้อมวันทาองค์ราชา ของข้า ดวงใจของข้า ดวงใจของข้า อยู่ใน พระหัตถ์ พระองค์รักษา ให้รอดปลอดภัย พระดวงใจนี้มีแต่ ถ้อยคำที่ร้องขอบพระคุณ ดวงใจของข้าอยู่ใน พระหัตถ์ พระองค์รักษาให้รอดปลอดภัย จากส่วนลึกของดวงใจ ร้องทูลว่าข้าขอบพระคุณ ดวงใจของข้าอยู่ใน พระหัตถ์ พระองค์รักษา ให้รอดปลอดภัย ดวงใจนี้มีแต่ ขอบพระคุณ ดวงใจของข้าอยู่ ตั้ง พระองค์รักษา ให้รอดปลอดภัย เกิดส่วนลึกของดวงใจ ร้องทูลว่าข้าขอบพระคุณ พระองค์รักษา ให้รอดปลอดภัย จากส่วนลึกของดวงใจ ร้องทูลว่าข้า ขอบพระคุณ ดวงใจนี้มี ถ้อยคำที่ร้องขอพระคุณ พระองค์เท่านั้น ดวงใจของข้า นั้นอยู่ในพระหัตถ์ พระองค์รักษาให้รอดปลอดภัย ดวงใจของข้าอยู่ใน พระหัตถ์ จากส่วนลึกของดวงใจ อยากร้องว่าข้า ขอบพระคุณ ดวงใจของข้า อยู่ในพระหัตถ์ พระองค์รักษา ให้รอดปลอดภัย จากส่วนลึกของดวงใจ ร้องทูลว่าข้า ขอบพระคุณ ดวงใจของข้าอยู่ในพระหัตถ์ พระองค์รักษา ให้รอดปลอดภัย จากส่วนลึกของดวงใจ ร้องทูลว่าข้า ขอบพระคุณจากส่วนลึกของดวงใจ ร้องทูลว่าข้า ขอบพระคุณ พระเยซู โอ้ ส่วนลึกอยากขอบพระคุณ <laughs> มีเพียงคำเดียว ที่อยากบอก ข้านั้นขอ บพระคุณ